ขอบคุณครับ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 ผมขอบคุณครับขอบคุณครับขอให้พี่ๆทุกคนแบบว่าปังๆแต่ทีวี้ต๋องพี่ก็ปังมาตลอดไม่รู้แต่ว่ารู้ว่าวันนี้ VR Versity ของเรายังไงบ้างครับพี่ๆวันเกิดวันเกิดปีนี้เป็นไงบ้างพี่วันเกิดปีนี้เหรอครับผมก็25แล้ว25ก็เป็นเป็นเพศแต่ว่าดีที่มีคนอยู่ข้างกายใช่ ทีมที่ดี จะพาเราผ่านเป็นเสพติไปได้เป็นเสพติดหรือมีความกังวลไหมจรับพก็พี่ว่าไม่กังวลนะคบผมจริงๆพี่ว่ามันเป็นจังหวะชีวิตแหละครับผมพี่ว่าในชีวิตมันก็จะมีเรื่องที่ดีแล้วมันก็จะมีเรื่องที่ไม่ดีมันก็จะปะปนไปอย่างเงี้ยตลอดไปครับผมไม่ว่าจะแค่อายุ25 26 27อะไรเงี้ยพี่ก็เชื่อว่าแบบถ้าเรามีสติแล้วเราก็ตั้งใจทําในสิ่งที่เราอยากทําคิดดีทําดีอะไรเงี้ยพี่ว่าเราก็จะผ่านช่วงเวลารลายๆไปได้แล้วไปหมู่หรือยังมีระวังไหมมีระวังไหม ระวังคนใกล้ตัวใครสีไม่มีไม่มีไม่มีคนนี้พี่บีเหรอมหรอแล้วเป็นอย่างผู้ใหญ่ที่บ้านมีความกังวลไหมบางมีผู้ใหญ่อาจจะมีความเป็นแบบเราเราควรเลื่อนมรอ่างเงีจริงๆแบบเหมือนคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ได้กังวลนะครับผมเขาก็เชื่อว่าแบบพี่น่าจะเอาตัวรอดไปได้หรือว่าต้องมีมูเสริมต้องมีมูไม่ไม่ค่อยได้มูเลยครับผมแต่ว่าอาจจะมีทําบุญบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแบบว่าวันเกิดก็ไปทําบุญมาเหมือนกันครับ ปีนี้ได้ซื้อของปัณฑาให้ตัวเองไหมพี่เอ่อไม่ได้ซื้อซื้อซื้อไปปีที่แล้วแต่ว่าเพิ่งได้ปีนี้หรือใครซื้อให้ซื้อรถไปเพิ่งซื้อรถไปเพิ่งได้ปีนี้เพิ่งได้ปีนี้สปอร์ตตามใครหรือเปล่าไม่รู้พี่พี่ต้องมีรถไงเพราะว่าเขาแบบเดี๋ยวเขาจะมาขิงพี่ไม่ได้แล้วเขาช่วยเลือกไหมเขาแนะนําหรือเปล่าเขาก็จะแนะนําในรุ่นที่เขาชอบอะไรเงี้ยผมแต่ว่าของนี้มันอยู่ที่คาแรคเตอร์ตัวเองมากกว่าแล้วเราตามใจเขาไหม เราตามใจเขาเรื่องอื่นเรื่องนี้ตามใจตัวเองเรื่องรถไม่เชื่อเขาไหมเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างรับมาแล้วครับผมเขาบอกให้พี่ซื้อรถสีชมพูอย่างเงี้ยพี่ก็งงอ่ะเขาไปได้ไหมวันนี้รับเขาไปได้แน่ไม่ได้ไปครับผมก็ให้เนี่ยให้พี่ีไปรับอะไรก็มีแต่ไรก็ไรคนโฟกัสถุงสีฟ้าถุงสีฟ้าถุงอะไรอ่ะพี่จำไม่ได้เลยอ่ะ ะะ <ules> ะไรนฮคืออะไรมันไม่สําคัญอยู่ที่ว่าแบบเขามาในวันสัมพันธ์ของเรามากกว่าเอ้ยเขาบอกอะไรเขาบอกอะไรเราคอนเซ็ปต์ต้องมาตีสามทุกปีเลยเหรอเขาก็บอกว่ามีความสุขมากๆครับผมเขาทำเขาเพิ่ง oh. ทํางานเสร็จครับเพลินงานเลทพอดีเขาก็เลยแบบมาสายก็คือเราพร้อมเปิดให้เขาตลอดเวลาเลยเหรอบ้านเรามากี่โมงเราก็พร้อมเปิดเขาเตรียมกับนี่มาหมดแล้วหนูบอกแล้วไงต้องระวังคนใกล้ตัวแต่มาเปิดบ้านหนูจะเป็นสายสดั้น แต่แต่คอสตูมเราก็คล้ายๆกันทุกปีเลยนะหมายถึงเอาวันเกิดใช่ไหมครับชุดนอนก็ตั้งใจบอกว่าก็เขาอยากเซอร์ไพรส์ก็เซอร์ไพรส์ใช่ไหมเงี้ยผมไม่ได้คาดหวังแล้วแบบต้องมาทุกปีอะไรอย่เงี้ยครับก็แล่ว่าอาบน้ำแต่งตัวนอนแล้วไงแต่ว่าแต่งหน้าเลยไม่แต่งหน้าแต่ว่าทาลอเรลปาริสนี่นอนเก่งมเก่งมากเป็นัน้่นเราตลอดเลยี่เราครับผมก็ ดีใจครับดีใจที่แบบว่าไม่ว่าผ่านไปกี่ปีอะไรเงี้ยเขาก็ยังมาเหมือนเดิมนะผมก็มีเซอร์ไพรส์ทุกปีอะไรเงี้ยครับก็ขอบคุณเขาละกันครับผมที่ที่อยู่ข้างๆคอยซัพพอร์ตกันมากกว่าครับโปรเจกต์ของแฟนคลับก็ชุดใหญ่ไปกับพี่เหมือนกันเยอะมากใช่ครับผมเยอะมากๆครับเหมือนมันจะเยอะขึ้นเยอะขึ้นทุกปีเลยก็งงเหมือนกันครับผมแล้วก็ดีใจมากๆครับที่ทุกๆครั้งแบบว่าเหมือนพอวันเกิดเราอย่างเงี้ยมันเป็นวันสาคัญของเราแฟนคลับก็ให้คุณค่ากับสิ่งนี้ด้วยครับผมก็ขอบคุณทุกคนละกันครับผมที่ ที่บบว่าทำโปรเจกต์น่ารักน่ารักให้พีไม่ว่าจะเป็นที่ต่างประเทศหรือว่าในประเทศนะครับผมแล้วก็เงินทั้งหมดที่ได้มาอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวตอนนี้กาลังบอกว่านั่งแกะกันอยู่เพราะว่าค่อนข้างจะแบบยุ่งยากนิดนึงเพราะว่ามันเป็นดอกไม้อะไรเงี้ยผมก็นั่งแกะกันอยู่ก็แกะเสร็จเราเดี๋ยวจะเอาเงินทั้งหมดก็ไปบริจาคครับนั่งแกะไปบริจาคที่ไหนยังไงพีก็บก็ปีที่แล้วไปบริจาคโรงพยาบาลนะครับผมเดี๋ยวปีนี้ก็เดี๋ยวลองหาโครงการที่มันน่าสนใจดูครับผมก็เดี๋ยวจะเอาเงินทั้งหมดเลยครับไปิาว ไปจำนวนที่มากเลยไม่รู้เหมือนกันครั้งก่อนครั้งก่อนเท่าไหร่ครั้งก่อนไม่รู้จะไม่ได้เลยครั้งก่อนประมาณหนึ่งล้านบาทอืออ๋อตอนี้ก็น่าจะเยอะกว่านี้ได้โอนุพันธศาสตร์ก็ถือว่าทำบุญด้วยกันพี่ๆด้วยครับผมพี่ๆทุกคนด้วย้พี่อปีอย่างปีนี้จะมีโปรเจกต์พิเศษจะมีโปรเจกต์เมื่อไหร่จะเปิดมาโปรเจกต์ที่เราจะได้ติดตามกันลองพไปบึกแล้วใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว กลแล้วบอกเขาไปนคขับเขาทวงหาแล้วนะว่าเราจะมีงานเมื่อไหร่อะไรยังไงก็จริงๆมันมีครับมันมีแล้วก็กําลังทําอยู่ด้วยครับผมแต่ว่าเขาไม่ให้บอกบอกเขาก็ฟ้องหนูฟ้องหนูเสร็จหนูก็ฟ้องพี่บีต่ออีกการระไใครเวียนตุนใครเวียนสุดใครเวียนสุดพี่บีคนนี้เลยถ่า้คถ่ายรูปถ่ายรูป่ายรูปถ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 ่อยรูปถ่ายรูปต้องรูปถ่ายรูปถยรูปถ่ายรู่ายรู